เฮ้ยเย่ต้าดู
อะไร
ในที่สุดผมกลัวมา
ไอ้เหี้ย ไม่ล้นแล้ว
<laughs> ไปกลายเป็นหัวเมนทอนละ
คนฝรั่งปะเนี่ยฝรั่งด้วย
เออต่างประเทศ
อังกฤษฟอร์มแลบ
อ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
รัสเซียน
เอ้า เจ๊เอ๋ตัวเองที่กูมีไฟฉาย
<laughs> ยีน่าโคตรเหี้ยเลย
เอ้ย
หน้าไม่อย่างเหี้ยเลย
เฮ้ย
นาฬิกา
เพิ่มเสียงไม่ได้แล้ว หมดเสียงเลิกเรียนเลย
โอ้ it's got to bad we get to work today
เอ้ ย
to do
เราต้องทำอะไรอ๋อ
อ้าวไอ้เหี้ยหัวหน้ากลัว
ถ้าบ้านกู
คุณหลับอยู่
ถ้าบ้านกูวิ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วมันดูหนูดิเหี้ย
ถ้าบ้านกูวิ่งเนี่ยกูเผาบ้านทิ้งเลย
You are sleeping
เออ
2 สัปดาห์ผ่านไป
เฮ้ย กูเองอย่าเลยครับกูรับครับกูรับ ไว้ shit ไว้ ว่าบ้านเพิ่งย้ายมาแน่เลย พี่เจมมาดูสภาพห้องดิ
เอา แม่งไอ้นี่ฟอนต์ไอ้นี่ไอ้คำพูดแม่งตับพับกันอีก
มาดูดิเหี้ยบ้านเหมือนขยะไอ้เหี้ย
ไอ้บ้านก็คือบ้านไป
มา เริ่มดีขึ้นแล้ว
ชายชาตรีเขาอยู่อย่างเงี้ย
เกมมีเรื่อนนะ
เฮ้ย
อืม โอ้คลินิก
แกเออ ดีนะ
ไอ้เหี้ยดูหน้าหมอดิโคตรน่ากลัว
ใครวะเนี่ย
Enjoy ขอให้โชคดี เอ้ย Enjoy
enjoy โอ้โหสภาพแม่งมึกไม่น่า enjoy เลย
เออ ไอ้เหี้ยมันประตูด้วยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ต้องทำอะไร
ให้กูไปไหนอ่ะกูไปไม่เห็นได้เลย
Enjoy your visit
เราต้องทำอะไรต่อ
We are looking for help อะไรอย่าง
มันต้องมีอะไรแน่ต้องเราหาอะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยคุณหมอไม่ได้นั่งด้วยมึงมาดูดิเจ
เออ
มาที่ช่องแอร์เออ
เอา
ตอนนี้ขึ้นได้กู ไม่ได้ได้อะไรตอนนี้
เล่นไปแล้ว
แต่
กูเข้าแล้วไง
ไอ้ตี้ก็เต็มมาด้วย ต้องหาอะไรมาปีนปะ
ไปไงไง ดิ้นนะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไง เลื่อนไอ้เกะนี่ไป
เหี้ยเจโคตรฉลาดอะไอ้เหี้ยแม่งเห็นแม่งโง่มาเลยตลอด
อ่ะฮะ
ความคุณดันให้ครับคุณดันให้ครับมันเสลยไปครับไปครับไปครับ
โอเค
ไอ้เฮียยืนไอ้เงี้ยหน้าตาเหมือนกันหมดสี่คนนี่
อ้ายมาสี่คน
เออ
84
หน้าเหมือนกันทุกคนไอ้เฮียฝาแฝดไอ้เฮียแม่คลอดยังไงให้ได้สี่คนวะเนี่ย
ไป let's go
Let's go there let's go there อีเดียไอ้เฮียโคตรน่ากลัว
เฮ้ย
ไอ้เจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย มึงอยู่ไหนกันนะ
เอ้า จะบอกมันแยกกันน่ะ โอ้ฟากแมน
ไอ้เฮียนี่อันนี้กูคานหรือกูยืนเนี่ยไอ้เฮีย
ดูช่องแอร์มันโคตร
เอ้ยเสียงเฮียอะไร เจอยู่ไหนอะ
นี่บอกมันแยกกันน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เฮียตัวเฮียไม่รู้ เดบาซิโต้
เงี้ย
อุ้ย
Oh my God, who the hell cares?
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูจะเดบาซิโต้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องแยกกันวะไอ้สัตว์
เออไอ้เจอท่อแล้วเจอท่อแล้ว เหี้ยก็ตกใจเลยเจอเดบาซิโต้
ชิ วิทางตันโนกูยังไม่อยากรวยตอนนี้
แล้วมึงเดินไปทางที่ spider แมงมุมมันมาหรือว่าไปทางเดียวกับไอ้นี่
เอา
ไปทางซ้าย
อ๋อ
เดี๋ยวลุกลงกับใครไม่รู้เนี่ย He said he isอะไร going to bed
ไอ้เหี้ยเดินออกมาพอ
เอ้า ไอ้เหี้ยอายมาสี่คน เหี้ยเพลงพี่แหนมขึ้นเลยเพลงพี่มัมอ่ะ
อยู่
เอ้ยเอา
ไอ้เหี้ย
สตอนนี้อ้ายมา5 คนแล้ว
ดูหน้าหมอดิ
มึงทำอะไรข้างนอกห้องวะเนี่ย ฮิวชิตเตอร์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันไม่เอาใหญ่นี่หว่า กำลังหาตัวใครสักคนอยู่เนี่ยนะพวกเรา
ใครสักคนหนึ่งหนึ่งในพวกมึงอะ
ไม่ก็หาตัวคนอยู่
ไอ้เหี้ยยี่สาวคนโคตรน่าเกลืออ่ะ
ต้องทำอะไร
ไอ้เราไอ้เจมาดูเป็นใส่รองเท้าแบรนด์อะไรดูดิ ไนกี้เปล่า
กูช้างดาว
แล้ว
อ๋อมันเปิดต้องหาแน่เลย
มันก็เปิดดิไอ้เหี้ย
ห้องนี้ไม่มีคนเลข2เปิดไปแล้ว
เอาอะไรไม่เปิดอ่ะ
เลข3อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย อันนี้ คีย์การ์ด to use
เจมาดูไข่คนไข้ดิ
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
เดี๋ยว ใครอยู่ห้องที่สี่อะ
กู
อ๋อ
เนี่ยนะครับดูไข่คนไข้ไม่คนไข้ไม่มีไข่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ลุง ไหวไหมลุง
ทำไมเป็นตัวสีอย่างนี้วะ
ไอ้เอาดูไปดูหน้าตาก็เหมือนอันนี้อาโนนะเว้ย เหี้ยไข่ไม่ชื่อบอกให้กูด้วย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อันนี้มือใครอ่ะ
สี่
ใครมองหน้าก็อยู่เนี่ย
กูเนี่ยมองหน้ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ เจหมุนตัวได้ปะ
ไง
หมุนตัว
หมุนไง
ก็หมุนเมาส์ไอ้เหี้ย
หมุนหันหน้าหันไปรอบๆอ่ะ
ไอ้
อ๋อโอเค
ไอ้เกมนี้ไอ้
ไปห้องนู่น
เหี้ยมึงถืออะไรอ่ะ
ไปห้องนี้ได้ปะห้องถัดไปอ่ะ
เจ๊เปิดดิ
ล็อก
เจ๊มันล็อกป่ะเพื่อน
ประตูนู้นป่ะเนี่ยประตูนู้นนู่นนู่นน่ะเห็นนะที่มันแดงๆนู่นน่ะอันนู้นป่ะ
เออ ว่าใช่
แม่งวิ่งไปได้เลยโหเดินโคตรช้าเลย
เฮ้ย พี่เดบาซีโต้
บอยแบนด์
เจอตัวเฮียนั่นแม่งกูจะปิดเกมหนีเลย
ห้องนัมเบอร์3เราเข้าไปยังอ่ะ
มันต้องการคีย์การ์ด
อีกาอิสยูแต่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเอ้ยเจฮานอส
ธานอสเฮีย
ธานอสไอ้เหี้ย
มึงรู้วิธีเข้า เอ้ยไม่รู้ที่วิธีเข้าไปห้อง security ไหม ไม่กูหิวน้ำมากเลย
มันไม่ตอบ
บักคลอวันนี้มันเหรอครับมีแมลงอยู่ตรงตาเหรอ
My eyebrow where is
เอาน้ำให้กูด้วย
ก็
เฮ้ย is that bit water is going get your some
อ๋อ นี่ไงกูเรื่องไงนี่ไงโอเคกูรู้ละ
เอาเก็ตดีซัม
โอ้กูเ
เข้าไปดูมึงกัน
ที่
พิ่งฉลาดขึ้นมา
แกควานมาตั้งนานใช่ไหม
เข้าดูได้แหละ
โอเคมันคือแก้วใส่น้ำเหรอ
ไอ้เหี้ยแก้ทะลุมือไอ้เหี้ย ไม่ถือเป็นจานเลยไอ้เหี้ย
ด่านนะ
ได้แล้วเว้ย
ไป
อันนี้เป็นกุญแจ
โอ้
น่าจะเปิดห้องพวกนู้น
อันนี้ป่ะเราลองเอ้ยอันนี้ก่อนไม่ได้ไปลองนู้นดีกว่า
ลองอันนี้ก่อนเลยกันนะอยู่ใกล้ๆดิไม่ใช่มันต้องใช้คีย์การ์ดอันนี้เป็น key ธรรมดา
อ๋อ
security key security ห้องไหนวะห้องนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยปิดเลย
เฮ้ย Surprise motherfucker
เฮ้เฮ้
ตบเกียนแม่งเอาไหมฮะ
ไม่ได้ฟรีไฟแน่เลยเนี่ย โหเหี้ย เสียงอยู่ก็ฟันนี่ฟันคอ
เสียงอะไรเนี่ยมันมีใครกำลังจะตายเลย
เอ้ยเหมือนหลังประตูมีอะไรเห็นป่ะ
เออเห็นปะ
เห็นป่ะ เอออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอาจจะเป็นเดปาซีโต้อะไรนะไอ้เจ เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
กูว่าแล้วมันมีอะไรจริงๆเอ้ย
หนู
อุ้ย เชี่ยคอขาดเลย
ทีม
ตึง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  อาบองกุส
โหวตเฮียตา
เหี้ยฟันคอไปเลย
โหวตตาออก
รันวิ่ง
วิ่งแล้ว
อ้าวเฮียยังไม่ตายเหรอ
กูไปแล้วจ้าอย่าบังกูไอ้เหี้ย
ไปเลยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังมึงหลังมึง
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดเปิดเปิด
ปิดอยู่ข้างในดีกว่าอยู่ข้างในเว้ยมันไปแล้วไปแล้วปิดประตูดิเฮีย
ชิบหายปอตายปอตายกูวิ่ง เดปาสลีโต
เออต้องไปทางไหนอ่ะ
มาตรงที่นี้เปล่าลิฟต์เนี่ย
การ์ดเก็บคีย์การ์ดดิ
ไปเร็วไปเร็วยี่มันเดินตามมาแล้ว
ไอ้ถึงคีย์การ์ดไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเปิดดูดิครับน้องรัก
เร็ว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 สุดเร็วเลย
ดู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 เปิดตึกดู
จุกจุกเด็ดเจี๊ยกอะ
ติดเจีย
เจียข้าวมันไก่
เปิดแล้วเปิดแล้วเร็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 ว
อย่าทิ้ง
เร็วเร็วเร็วไปแล้วบ๊ายบาย
ฉันไป
<laughs> กูรอดแล้วกูไปแล้วจ้า
เฮ้ยอย่าทิ้งผมไป
อุ้ยโอ้โหยังไม่ตายไม่ตายก็บุญเลยใช่ไหม
อุ้ย ไอ้เหี้ยเราไปอย่างเร็วอ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นมีคนลอยปะ
เฮ้ยมันตามมาเลยเหี้ยเพลงมันยังบิ้วอยู่เลยอะ
ไอ้รามไปไหนไอ้รามไปไหนอ่ะ
กูยังโดนไล่อยู่เลย
เอ้า
ตามไป
เข้ามา โอเคเพลงหายละ พื้นลื่น
กูตายอย่ากูจะเล่นต่อเดี๋ยวกูก็เล่นต่อแล้ว ตายนะ
เฮ้ยยัดเคแอบในกรงได้ด้วย โอเค
แอมไงอ่ะ
กด E password
อินเดียเดี๋ยวนะ
อินเดีย
ต้องการ password
1 2 3 4
ถ้าได้ก็ดีเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน ทางซ้ายกันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอเค
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลปปาซิโต้ไอ้เลปปาซิโต้
เฮ้ยกูแอบตู้แอบตู้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูแอบตู้ด้วย
แอบตู้จ้าไปแล้วจ้าบาปีโกย
แกะด้วยแบบด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ยเลปปาซิโต้ไอ้สัส
เหี้ยมากูเลยไอ้ย่า อุ้ย
ถ้า
นี่
เอากาด
เอาไปดิ
มึงออกไปดิยิ่งไม่ออกหรอก
ไอ้กูออกมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาตามกูมาตามกู
เฮ้ย มันเป็นยามเหรออ๋อมันเป็นแบบเสื้อเงินนั่นนี่ใช่ไหมนี่ใครเนี่ยอยู่ในตู้
ไอ้เหี้ยมันเปิดประตูได้ด้วย
เราต้องรีบหา password ไปกูจะอยู่ในตู้นี่แหละ
ช่วยกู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  เขาตู้เขาตู้เขาตู้แอบเลย <laughs> ไม่บาสกีโต ไอ้เหี้ยห้องกูมันมีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะฟันคอไม่ลาพันเบิร์ดมาปะ
เออต้องหาในห้องนั้นมาตามลองดูดิต้องเปิดในห้องนี้แน่เลยอ้าวนี่ไอ้เหี้ยแม่งติดบั๊กประตูอยู่
เดี๋ยวเอาไป เฮ้ยเห็นกูปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ห้ามให้นักวิทยาศาสตร์เห็นแน่เลย เออใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ยเลยใครมันเห็นวะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ไม่ใช่กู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 ไม่ได้
ใคร
เฮ้ยเรา
เห็นเลย
ใคร
นั่งได้นี่ใช่ไหมเรากดตัว C เพื่อย่อได้
ใช่ใช่ต้องย่องไปในห้องนั้นแน่เลย
เราหาของตามตู้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แสดงห้องนี้ห้องเดียว
ไม่ได้เข้าตัวแอบ
มึงคิดไงว่าแม่งย่องเร็วอ่ะเร็วกว่าเดินนะไอ้เหี้ย
เออเหมือนมันย่องเร็วกว่าเลย
เฮ้ย
อ๋อคือตอนเราเจอหน้าคนนักวิทยาศาสตร์มันจะเป็นเหมือนเครื่องหมายตกใจข้างบนให้มันเป็นสีแดงหรือเปล่า
น่าจะใช่
เดี๋ยวถ้าใครย่ออยู่ข้างหน้า
ไม่เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องนี้ล็อก
มันมี password ไหมข้างใน
เหี้ยกูมาห้องแผงควบคุมไอ้เหี้ย
หรืออีกที่เข้าไปล็อกคอมันได้ไหมเนี่ย ฝั่งนี้มี something
โค้ด 3153
ใช่เหรอ
เออ
กูลองใส่นะ
เออลองก็ได้
3
เฮ้ย
ไอสัตว์ได้แค่เลข3 3153ใส่ยัง
ไม่ใช่ไป ไม่ต้องอีกอันหนึ่งเลย
ไม่ใช่ น่าจะห้องนี้แหละต้องห้องนี้แหละเข้าคนเดียวพอเข้าคนเดียวพอ
เพื่อนบอกว่า3153เป็นของ PC ให้กับคอมเหรอ
อ๋อ
กูเจ
What the fuck man
ไปเจอกู
อยู่ในตู้
เฮ้ย
แสดง
เวงกูเองกูเอง
ต้องคอมสักเครื่องเฮ้ยใครแม่งหัวโขกกำแพงในห้องนั้นวะไอ้เหี้ย
เบอร์5530 5530
โอเคได้ละเรียบร้อยเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วตั้งมาดูมีคนหัวโขกกำแพงอะ กูหลับแล้ว เอาเนี่ย
<laughs> เดสปาซิโต
เยี่ยมมาอยู่กับกูเพื่อน
อ๋อต้องการถังต่อไปต้องการถังดับเพลิงอ่ะ
เออ
เฮ้ยแมว
ต้องหาแล้วทางนั้นอะ
ไม่รู้ไม่เห็น เดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังมึงระแวง
วาละแวงออละเวงเอ้ยเหี้ย
ไอ้ไม่มีกูเดินหาแล้ว
นี่ไงไอ้ยืนเดินหาตั้งนาน
เฮ้ยกูไม่กล้าเข้าไปเฮ้ย ไอ้พวก
กูขอนะครับผมขอนะครับ
ปิดเลยได้ปะ
ปิดได้ไหม <laughs> ปิดไม่ได้ เรา
กูเอง
เอ้ยกูอยากปล่อยเลสปาซิโต้มามากเลยเฮ้ย
อย่าเจ
มันขาดมันขาดบางอย่าง
เอ้ยทำไมประตูห้องหนึ่งมันเปิดอะทำไมเลขหนึ่งมันเปิดอะ
มันบอกว่ามันขาดบางอย่างไปเราเปิดห้องที่มีแมวอยู่อะเพราะกูเห็นแมวไหมนี่
เลข4ไฟแช็กไงอ๋อรู้แล้วมันค้ำระเบิดประตูโอ้โห
อืม
มึงจะเปิดเบอร์2ไอ้เหี้ยตายนะ
แมง
เบอร์ 3 ใช่เหรอ
แมงมุมเดสปาซิโต
กูจุด
เฮ้ยกดเปิด
บุ้ม ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
โอ้ ตูกระเด็นเลย
ไม่ได้ยินก็เหี้ยแล้วเสียงโคตรดัง ตึงตึงอายมา3คนคนหนึ่งหายไปแล้ว
<laughs> คนหนึ่งไปนอนแล้ว
ใช่ ไม่เชิงงอน
อ้าว น่าจะไปไม่พี่เกียจเล่นละ
อ๋อ พวกเราคิดว่า พวกเราคิดว่ามึงตายไปแล้วแต่มึงติดอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ เฮ้ย
มันมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันบอกว่า มีความจริงหลายอย่างเลยที่ฉันยังไม่ได้บอก
เอาก็ตายแล้ว
นี่ไง นี่ก็ไม่ได้บอกนะ
What the fuck
เดี๋ยวเข้าไปในท่อระบายน้ำข้างหลังมึงไป เฮ้ย
เฮ้ยมา
นะนะ
หลัง หลัง
ซีด
ไอ้ขาไม่อย่างไว
ย่อย่อไว้ต้องย่อ ต้องย่อไว้
ย่อย
อุ้ย
ย่อโคตรไวเลย
เหมือนพวกเราไม่ เหมือนพวกเราไม่เป็นพวกย่องเบาอะ
ดูไอ้ย่อไอ้เหี้ย
ไอ้นี่โคตรไวไอ้เหี้ยโคตรไวอ่ะ
เอาตุ๊ด
ตามไม่ทันแล้วน่ะ
กูติด
เฮ้ยเอ้ยหน้ากูมืด
หน้ามืดหน้ามืด เปิดประตูอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเลปาซิโต้
เดบาซี
โอ้เห็นแล้วเหรอครับ
อย่าบอกมันอย่าบอกมันเลยเอ้า
เอา thank you for player
เพอิงไอ้สัตว์
อ๋อ
เหี้ยพ่อมึงอะ
เอาจบแล้วเหรอ
เอาโอ้เป็ดตื่นเต้นเลยโอ้ไปละ
เกมเหี้ยเนี่ย
เรามันอาจจะไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหมันก็มีคนเข้ามาเล่นอยู่นี่หว่า